ถึงแม้ว่าจะเป็นที่เอกชนแต่เมื่อไปยืนยันกระสารนิติกรรมยังก็มีการโอนเนี่ยแต่มีคำพิพากษาออกมาแล้วจากคำมั่นสัญญาดังกล่าวเนี่ยชูวิทยบพริกลิ้นอีกทีเนี่ยลำบากงานนี้ชูวิทย์ฮะมากำลังจนกระดานแต่ใครชอบชูวิทย์ก็เชียร์ไปนะฮะแต่ในเหตุการณ์จริงในเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้กำลังส่งผลทำให้ชูวิทย์ฮะ กำลังเอาคอภาดเขียงนะฮะและโอกาสตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาชูวิทย์เป็นไปได้สูงและที่สำคัญไปมากกว่านั้นโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นกันนะที่ชูวิทย์อาจจะไม่รับการประกันตัวเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวนะครับว,วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวกระแสะที่เกี่ยวข้องกับชีวิตกำมลวิสิตตอนนี้ชีวิตกำลังหมดหน้าไพ่จนกระดานแล้วไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วมาอธิบายให้กับหุ้นส่วนได้รับทราบกันนี่ครับ นี่สล้านนี่3ล้านนะครับเมื่อเอามาให้ผมผมไม่ได้เอาเข้าบัญชีผมผมไม่งงอย่ายงนั้นหรอกผมเอาเงินทั้งสามล้านเนี่ยเอาเงินสดทั้งหมดเนี่ยไปซื้อแคเชียร์เช็คมอบให้กับสีเรียลาชอีก3ล้านใบเสร็จเห็นไหมใบโอนเอาไปโอนเข้าบัญชีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ไม่ได้ผ่านบัญชีผมแม้แต่สลึงเดียว เพราะฉะนั้นเงินทั้งหมดเนี่ยไปให้กับโรงพยาบาลวัตถุประสงค์เงินต่างๆเหล่านี้ถ้าผมจะพูดว่าเฮ้ยไม่ได้เอาไม่มีหลักฐานผมก็พูดได้ผู้เจ้าหลักฐานลให้ผมเพราะในนั้นเนี่ยมันไม่มีไอ้พวกสัมภเวสีต่างๆรู้ดีไปหมดอย่างนั้นอย่างนี้แต่ไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์ สักหนึ่งคนเสร็จแล้วคุณรู้ได้ไงพยานบอกเล่าทั้งนั้นดังนั้นวันนี้ผมต้องมาทำพิธีให้กับสามพรเวสีต่างๆที่ฉกฉวยแย่งกินเอาอาหารเอาแสงซึ่งไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับสังคมเลยสิ่งที่ผมทำให้นั้นผมก็ไม่จำเป็นต้องไปบอกแต่มีคนบางคนมันประหลาด นายสนธิลิมทองกุลความสัมพันธ์นายสนธิกับนายแทนไทยนายสนธิพูดเมื่อเช้าบอกว่ายอมรับแทนไทยมาพบและผมด่ามันผมเรียนให้ทราบอย่างนี้มีสื่อคนไหนที่เรียกพนันออนไลน์มาดา่าหรือมาเครียรเออไอนี่มันประหลาดสิถ้าผมเรียกมาพนันออนไลน์บอกว่าเฮ้ยมากูด่ามึง แล้วเรียกมาทำไมและที่สำคัญนายตำรวจคนไหนพานายแทนไทยไปพบต้องตั้งข้อสังเกตกันอย่างนี้บ้างคุณมาตั้งข้อสังเกตผมผมยืนยันผมรับจริงไงผมรับจริงๆก็ผมรับแล้วผมก็เอามาแล้วผมก็ไปบริจาคไงไม่ได้เข้างเงินผมเกบาทเนี่ยหลักฐานอยู่นี่คนที่นำเงินไปให้ก็มีหลักฐานดังนั้น ผมอยากให้สาธุชนคนทั่วไปได้เข้าใจผู้ชมทั่วๆไปด้วยวันนี้ผมจะเอาไม้หน้าสามมาตีแสงหน้าไอ้พวกสันขวานทั้งหลายพวกนี้แล้วผมอาจจะต้องใช้ภาษาที่เขาใช้กับผมท่านผู้ชมที่ฟังอยู่อยา่าโกรธ ถึงมึงจะด่าก,กูยังไงก็ตามเนี่ยกูเคารพกฎหมายคนอย่างกูเนี่ยยอมรับจุดสุดท้ายของกระบวนการยุติธรรมคือศาลถ้ากูต้องติดคุกกูเดินติดคุกอย่างน่าชื่นตาบานแต่คนที่พวกมึงเทิดทูนหนีคดีไปพวกมึงเคยใช้กระโหลกพวกมึงคิดนะคนแบบไหนระหว่างไอ้คนที่มึงเทิดทูนเนี่ยแล้วหนีหนีคุกไปกับคนอย่างกูที่เดินเข้าไปติดคุกอย่างน่าชื่นตาบานเนี่ยใครเป็นคนจริงกว่ากัน มึงอย่ามาวัดเรื่องราวด้วยอารมณ์คนอย่างกูเนี่ยยืนหยัดมาตลอดเวลามาตั้งแต่ต้นไม่เหมือนคนในยุคนี้ที่หิวแสงสมัยก่อนกูเนี่ยลุกขึ้นมาเมื่อ2อ0 0ปี2548ปกป้องสถาบันกษัตริย์จากระบบทักษินที่มีคนแวดล้อมซึ่งล้วนเต็มไปด้วยคนที่มีเจตนาร้ายต่อระบบสามกษัตริย์ในยุคนั้นเป็นยุครัชการที่9กูนี่แหละลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาสู้ปก ป้องมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อนไอ้พวกโหนเจ้าสมัยเนี้ยที่หิวแสงในยุคนั้นไม่มีใครกล้ามาปกป้องเลยมีกูอยู่คนเดียวและพักพวกอีกไม่กี่คนพวกมึงรู้สดดมั้สดวยแม้กระทัทง่ทงฐานท,ที่เป็นใหญ่ทุกวันนี้สมัยนั้นก็เงียบเหมือนอมสากูไม่ต้องเอ่ยชื่อมึงก็รู้ว่าใครบ้างคนอย่างกู เงยหน้าไม่ให้ฟ้าก้มหน้าไม่ให้ดินและเพื่อที่ไม่ให้พวกมึงจะต้องโดนฟ้องอีกกูจะสั่งสอนไว้อย่างหนึ่งถ้ามึงบอกว่าสารดีกาพิพากษาจำคุกกูเพราะกูโกงธนาคารมึงเตรียมตัวติดคุกได้ละเพื่อประเทืองปัญญากระโหลกนาหนาสมองหมาปัญญาควายอย่างพวกมึงกูผิดข้อหาพระราชบัญญัติหลักทรัพย์เอาบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ไปค้ำประกันบริษัทที่อยู่นอกตลาดหลักทรัพย์โดยใช้เอกสารเท็จนั่นคือข้อหาที่ต้องติดคุกไม่ใช่โกงเงินธนาคาร มึงไปลคำพิพากษาอ่านในการสื่อพยาน ผู้จัดการธนาคารกรุงไทยมาให้การทนายถามบอกว่าเงินกู้ของธนาคารเสียหายไหมผู้จัดการธนาคารบอกไม่เสียหายเพราะว่าได้การชดเชยทรัพย์ได้คืนมาหมดแล้วแล้วมีหลักทรัพย์ค้ำประกันให้ไหนละโกงธนาคารไอ้ควายมึงหลุดมาอีกครั้งหนึ่งมึงขึ้นศาลกูแน่นอนเหมือนกับที่ไอ้ยันมาฉันไอ้ฝรั่งเศสเศษฝรัร่งที่กําลังจะโดนฟ้องอยู่เร็วนี้และอีกหลายคนที่พูดว่าคนอย่างกูนี่โกงธนาคารนี่กูบอกเอาบุญวันหลังด่ากูจะได้ไม่เอาเรื่องนี้มาด่าไม่ มึงติดคุกฟรีหาเรื่องอื่นมาด่าดีกว่าแล้วก็ด่าให้มันสร้างสรรค์นหน่อยอย่าด่าด้วยความโง่และพวกมึงชอบพูดชุดภาษาพวกมึงว่าประเทศชาติเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เพราะมึงเหรอคือหมายถึงกูเฮ้ยไม่ใช่กูหรอกแต่เป็นเพราะทักษิณเป็นคนเริ่มต้นทุจริตร่วมกับพวกพ้องและครอบครัวตัวเองถ้าเห็นในเชิงปรากฏการณ์คนทั่วไปก็ไปดูว่าชูวิทย์เนี่ยโอ้โหเท่เลยเอาเงินนะฮะหกล้านบาทไปมอบให้กับตำรวจนะครับชูวิทย์ ก็มาทําพิธีนะฮะสังเวยสัมภเวสีใช้การเสียดสีโจมตีว่าตัวเองบอกตัวเองว่าตัวเองเป็นโจรน,นะฮะทนายตั้มเนี่ยอยากดังหิวแสงลามไปด่าคุณสนทิลิ้มทองกุลนะ,ะว่าเรียกแทนไทยเข้าไปด่านะครับลามไปด่า คนอื่นๆนะที่เกี่ยวข้องแต่ยอมรับว่าตัวเองรับเงินมาได้จริงและจะเอาไปบริจาคอย่างนี้ไม่ผิดทําถูกกฎหมายด่าคนนั้นคนนี้คนนี้เน็บแนมไปทั่วนะครับนั่นคือสิ่งที่ชูวิทย์ทำอยู่นะครับแต่ในทางกลับกันตอนนี้ชูวิทย์กำลังหนักในเชิงงานสังเคราะห์คุณส่วนทราบไหมฮะว่าตามกฎหมายเนี่ย เขาเรียกความผิดสําเร็จละ่ะปฏิเสธไม่ได้ชูวิทย์จะพูดยังไงก็แล้วแต่พอตอนแรกก็บอกมาเป็นพระเอกตอนหลังๆตัวเองผิดผิดเสร็จก็บอกเอาตัวเองเนี่ยเป็นโจรไม่ได้เป็นคนดีไม่ได้นคนดีก็ก็ต้องโดนเมองคดีไงคราวนี้ไม่ใช่แค่นั้นนะฮะพี่สิชุวันจันญ,ญาไปยื่นผู้ว่ากรุงเทพมหาคนครนะครับเพื่อที่จะดำเนินการให้ มีการยึดที่ดินของชูวิทย์กรุงเทพมหานครยืนยันว่าจะดำเนินการในเรื่องนี้ในขณะที่คุณสนธิลิมทองกุลก็ยืนยันว่าถ้าผู้ว่ากรุงเทพมหานครไม่ไดำเนินการเอาที่ดินของชูวิทย์ซึ่งรับปากกับศาลว่าจะเป็นพื้นที่สาธารณะมาเป็นของกรุงเทพมหานครนะครับคุณสนธิจะดำเนินคดีกับ ทางผู้ว่ากทมคือชัดชาตินะปฏิบัติหน้าที่โดยมีชอบนะในขณะที่ขณะเดียวกันเลยละ่ะก็จะมีการไปฟ้องร้องต่อศาลปีสุสุวรรณก็จะไปฟ้องร้องต่อศาลนี่คือเรื่องที่หนึ่งแะนะเรื่องที่ดินซึ่งชูวิทย์ไปรับปากไว้กับศาลนี่คเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเรื่องเงินที่ชูวิทย์เอามาเนี่ยนะฮะ ตามหลักกฎหมายนเะจตนามันชัดรับมาจริงความผิดสําเร็จโทษหมักโทษเบาอีกเรื่องหนึ่งนะ,ะตำรวจก็ให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าคําพูดของชูวิทย์ที่ออกมาพูดกับสื่อเนี่ยไม่ตรงกับทนายตั้มไม่ตรงกับอัจฉริยะนะครับคำพูดได้ขัดแย้งกันนะฮะโดยเฉพาะจํานวนเงินที่ชูวิทย์แบอบกว่าเอามาเพียง6ล้านแล้วเอาไปบริจาคนะฮะทนายตั้มก็บอกว่ามีเอามากมากไปกว่านั้นนะฮะ ไม่ได้มีจํานวนแค่นี้มีการโอนเงินเป็นระบบดิจิตอลซึ่งมีหลักฐานนี่เขาบอกว่ามีหลักฐานนะซึ่งน่าจะมาจากธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ไปให้ปักคําเรียบร้อยเอาละสิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงเนี่ยนะและทางหลักนิติศาสตร์เนี่ยต้องยอมรับนะว่าชูพิชชนกระดานละจนสุดท้ายยอมรับว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีเป็นอนชั่วออกสื่อและก็พานด่าไปทั่วน,นะครับ สิ่งที่เห็นมาโดยตลอดแล้วผมยืนยันกับหุ้นส่วนมาตลอดว่าชีวิตมีสองทางนั่นแหละไม่หนีก็ติดคุกนะฮะสูงเลยละงานนี้และที่สำคัญไปมากกว่านั้นยังจะมีโอกาสสูงที่จะโดนยึดที่ดินโ,นโรงแรมคอมเพล็กซ์ของเขาเนี่ยที่ไปยกให้กับสะไปยกให้กับเป็นที่สานาระรับปากยืนยันกับศาลซึ่งความผิดเนะี่ย ะะการกระทำนะมันสมบูรณ์ไปแล้วแต่การมาปรับปรุงโน่นนี่นั่นแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นที่เอกชนแต่เมื่อไปยืนยันกระสานนิติกรรมยังก็มีการโอนเนี่ยแต่มีคำพิพากษาออกมาแล้วจากคำมั่นสัญญาดังกล่าวเนี่ยชูวิทย์แบบพลิกลิ้นอีกทีเนี่ยลำบากงานนี้ชูวิทยนะ์มากกำลังจนกระดานแต่ใครชอบชูวิทย์ก็เชียร์ไปนะฮะแต่ในเหตุการณ์จริงในเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ กำลังส่งผลทำให้ชูวิทย์กำลังเอาคอพาดเขียงนะฮะและโอกาสตํารวจจะแจ้งข้อกล่าวหาชูวิทย์เป็นไปได้สูงและที่สำคัญไปมากกว่านั้นโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นกันที่ชูวิทย์อาจจะไม่รับการประกันตัวเลยทีเดียวขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์จีมกิจวัฒนาสวัสดีครับ สยางยังอยู่ยังยืนยงเราก็เหมือนอยู่คงชีพ i Yeah.